สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคาร์นะครับ วันนี้นะครับรถที่ผมจะมา Review นะครับ เป็นรถตู้ขนาดกลางนะครับ เป็นเจ้า MERCEDES-BENZ นะครับ VITO หนึ่งหนึ่งห้า CDi นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัว สองพันหนึ่งร้อย ซีซี นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูออปชันภายนอกของเขากันนะครับ เรามาเริ่มจากตัวไฟนะครับ ไฟหน้าของเขานะครับจะเป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะครับ อ่า มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้าให้แล้วนะครับ ถึง สี่ จุดเนาะ อ่า ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของล้อกันนะครับ ล้อนะครับจะเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับ ขนาด สิบหก นิ้วนะครับ มาพร้อมกับตัวยางดันลอปปี สองพันยี่สิบ นะครับ อ่า แบบนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องคนขับนะครับ ของเจ้า MERCEDES-BENZ VITO คันนี้กันนะครับ อ่า กุญแจนะครับ เป็นกุญแจ Immobilizer นะครับ อ่า โอเคนะครับ ในส่วนของห้องคนขับนะครับ เรามาเริ่มจากตัวแอร์เนาะ ระบบปรับอากาศของเขานะครับ จะเป็นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัตินะครับ ปรับมือหมุนเนาะ อ่า แบบนี้เลยนะครับ ถัดลงมานะครับ ในส่วนของเครื่องเสียงนะครับ จะเป็นเครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ อ่า แบบนี้เลย ตรงนี้นะครับ สามารถเปิดประตูนะครับ อัตโนมัติได้นะครับ ซ้ายขวาเนาะ อ่า แบบนี้เลย โอเคนะครับ ถัดลงมานะครับในส่วนของเกียร์นะครับ ตัวเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ สี่ สปีดนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ โอเค ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ วางสายรับสายได้นะครับ จากตรงพวงพวงมาลัยเลยนะครับ ถัดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ยังมีระบบควบคุมความเร็วอย่าง Cruise Control ให้อีกด้วยนะครับ อ่า ทีนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องผู้โดยสารกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตามไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับ ประตูนะครับ จะเป็นประตูสไลด์ข้างแบบไฟฟ้านะครับ แบบนี้เลยนะครับ อ่า ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับ เบาะนะครับ จะเป็นเบาะ วี ไอ พี ทั้งหมดเลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามานั่งให้ดูกันนะครับ กว้างนะครับ นั่งสบายนะครับ อ่า เหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆนะครับ หรือครอบครัวกลางๆนะครับ อ่า นั่งได้สบายเลยนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของฟังก์ชันนะครับ ของภายในห้องผู้โดยสารกันเนาะว่าดีขนาดไหนนะครับ อ่า เครื่องเสียงนะครับ มีให้นะครับ เปิด power อ่ะ นี่ พร้อมเลยนะครับ มีจอมาให้นะครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับ โอเคเลย ในส่วนของเบาะนะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้าหมดเลยเนาะ นี่ อันนี้ที่สำคัญนะครับยังมีแอร์ราวมาให้นะครับอ่าทั่วเลยนะครับ ติดมาให้เต็มเลยแอร์ราวสบายนะครับข้างหลังนั่งสบายเลยนะครับ อาทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูส่วนของด้านท้ายนะครับของเจ้า Mercedes-Benz Vito คันนี้กันนะครับว่าจะกว้างขนาดไหนเนาะเก็บสัมภาระได้เยอะขนาดไหนตามมาดูเลยครับ อ่านี่คือในส่วนของด้านท้ายของเจ้า Mercedes-Benz Vito นะครับคันนี้นะครับ กว้างมากนะครับอ่า เบาะนะครับไฟฟ้าหมดเลยเนาะ แบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับเจ้า Mercedes-Benz Vito นะครับหนึ่งหนึ่งห้า CDi นะครับปี สองพันแปด คันนี้นะครับตอนนี้นะครับทางเรานะครับขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่นะครับใครนะครับที่ติดต่อมาจากทาง YouTube นะครับหรือเห็นจากทาง YouTube นะครับเราลดราคาให้นะครับเหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ทางเบอร์ตรงนี้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับใครนะครับที่อยากให้ผม Review รถคันอื่นรถรุ่นอื่นนะครับสนใจอยากให้ Review รถอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และคลิปหน้านะครับผมจะมาทำรถอะไรนะครับ Review กับรถคันไหนอย่าลืมติดตามนะครับโอเคนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับกับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคาสวัสดีครับ